เอ้ยดีใจหลายสวยมาก สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องนี่มื้อนี้ยายมองมาเที่ยวเป็นเทื่อแรกยายมองมาพ้อเจ้าของบ้านเพิ่นสวัสดีค่ะรบกวนสอบถามแหน่จ้ะคือสถานนี้เอิ้นว่าจั่งใดแล้วก็เป็นสถานท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษอยากสิให้แนะนำสถานที่แหน่จ้ะ
ครับ บริเวณนี้นะตั้งชื่อว่าสวนไทยนาทองดีครับ
จ้ะ
นะตอนแรกก็บ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดให้มันเป็นแลนด์มาร์กหรอกว่าอยากเฮ็ดเป็นบ้านอยู่นะครับแต่ว่าด้วยตัวเองนี่เป็นนักออกแบบ
โอ้
นักออกแบบแล้วก็รับเหมาแต่ก่อนอยู่บริษัทออกแบบมา3-4บริษัทแล้วก็มารับเหมาแล้วก็มาอยากเฮ็ดบ้านอยู่นะแต่พอเฮ็ดบ้านอยู่แล้วมันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละครับมันก็เลยค่อยขึ้นไอเดียก็ขึ้นพุดมาเรื่อยๆนะพุดมาเรื่อย
ตามนิสัยของวิศวกร
ครับ
<laughs>
ก็เลยพยายามให้มันกลืนกับธรรมชาตินะพยายามบ่ให้ไอ้โครงสร้างนี่มันเด่น
จ้ะ จ้ะ
นะเพราะว่าอยู่แต่กับตึกรามบ้านช่องมาหลายก็อยากให้มัน
จ้ะแม่นจ้ะเด่นอีหลีจ้ะ
เด่นๆครับให้มันกลืนไปกับธรรมชาตินะบ่ว่าแต่บ้าน
จ้ะ จ้ะพื้นที่หลายปานใดคะ
11ไร่ครับ
11ไร่ทั้งหมด
ครับ
จ้ะก็เลยกลายเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวเลยบ่คะ
แม่นครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
สร้างมาได้จักปีแล้วคะนี่
ได้4ปีแล้วครับ
4ปีแล้วบ่คะโอ้ถือว่าเป็นแลนด์มาร์กอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษเราเนาะ
ครับ ครับ ครับผมครับผู้ใดมักธรรมชาติผู้ใดมักแบบบรรยากาศแบบทุ่งนาทุ่งนาก็มาเที่ยวได้ครับนะมีอาหารบริการมีกาแฟบริการครับ
อ่า จ้ะ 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 สถานที่หม้องนี้เขาอยู่ตั้งอยู่
ตั้งอยู่อำเภอพยุห์ครับ
อำเภอพยุห์
บ้านหนองเม็กตำบลตำแยอำเภอพยุห์ครับ
จ้ะ
จังหวัดศรีสะเกษ
จ้ะ
ครับ
ก็คือกด GPS นี่ก็คือมาฮอดมาถึงเลย
ได้เลยครับครับเขามาในเฟซแล้วกดเลยมีปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
เขามาได้เลยครับ
จ้ะ
ครับ
สถานที่แห่งนี้ถ้าแม่นมีผู้ใดเขาอยากโทรมาถามหาเขาหาบ่พ้อจั่งซี้มีเบอร์โทรบ่คะ
อ๋ออยู่ในเฟซครับ
อ๋อในเฟซเฟซชื่อหยังนะคะ
สวนไทยนาทองดีครับสวนไทยนาทองดีครับ
สวนไทย นาทองดีเลยแม่นบ่คะ
ครับผมครับ มีเบอร์โทรมีหยังอยู่หันเพียบครับ
อ๋อ อ๋อเพียบ
ครับ
อ๋อมี
ก็ปกติก็ยังรับเหมาอยู่ครับตอนนี้ผมก็เฮ็ดอยู่กรุงเทพอยู่เมืองกาญนะครับก็รับเหมาอยู่ปกติก็อยู่อุบลอยู่เขื่อนสิรินธรก็รับเหมาอยู่ครับ
อ๋อ อ๋อ จ้ะ อ๋อก็ยังเฮ็ดงานตัวนั้นอยู่
ครับทั้งรับเหมาทั้งออกแบบเองครับ
อื ม
แล้วแต่ลูกค้าเพิ่นอยากได้แบบใด
จ้ะช่วงนี้ก็สแตนด์บายอยู่นี่เป็นหลักบ่คะ
ครับผมสแตนบายผู้ใดอยากพ้อเฒ่าแก่ก็จะค่อยไปหา
อ๋อ อ่าเถ้าแก่ชื่อหยังน้อ
<laughs> ผู้ใด ซื้อบุญประคองสีแดดครับ
คือชื่อคือกันกับเจ้าของช่องแท้
<laughs> บุญประคอง
เจ้าของช่องช่องมองแอนโรเจอร์
อ๋อ
ชื่อช่อง YouTube นี่ชื่อมองโรเจอร์แต่ก่อนนี่สิชื่อยายมองกับพ่อใหญ่โรเจอร์ชื่อจริงชื่อบุญปืระคอง
อ ม อ๋อครับบุญประคอง
คือกันชื่อเดียวกันตั้งแต่พ่อแม่ตั้งให้
แม่นครับเพิ่นก็อยากให้เปลี่ยน
บุญประคองมาเจอบุญประคอง
ครับผม
นี่เด้อจ้ะพี่น้องมาพ้อเจ้าของเพิ่น
ครับเป็นตัวอย่างให้กับพี่กับน้องแล้วตอนนี้ก็ขึ้นหลายครับขึ้นหลายครับ
จ้ะ จ้ะ
นะขึ้นหลายแต่ว่าแล้วแต่ไผสิมีความคิดแตกต่างกันออกไปนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ว่าอยากเฮ็ดให้ มีดีไซน์ออกมาแบบให้มันแตกต่างกันแน่ครับมันจะได้มีตัวเลือก
จ้ะ จ้ะแล้วก็
ให้พี่ให้กับน้องเป็น
คนพื้นบ้านเราก็ได้ท่องเที่ยวนำเนาะแล้วก็ได้เฮ็ดงานให้คนในบ้านเรานำเนาะ
แม่นครับแม่นครับ ครับตอนนี้ก็นำความเจริญเข้ามาในหมู่บ้านนี่หลายครับเดี๋ยวก็ดีขึ้นครับเดี๋ยวก็ดีขึ้นก็เป็นส่วนหนึ่งในพัฒนา
จ้ะ แม่น จ้ะ แม่น จ้ะ
บ้านพัฒนาเมืองนะ
โอ้แม่นจ้ะเป็นอีกส่วนหนึ่งเล็กๆแต่ว่ายิ่งใหญ่เนาะ
ครับ ยิ่งใหญ่ครับ
<laughs> ยิ่งใหญ่อีหลีค่ะเพราะว่า
ครับ
ทุกรายละเอียดงามอีหลีค่ะ
ครับ
รบกวนถามได้บ่คะงบประมาณโดยประมาณทั้งหมดนี่ประมาณใดน้อ
ทั้งบ้านทั้งสวนทั้งหยังทุกอย่างเนี่ยอยู่ประมาณ30บวกลบกับบ่เกิน
ที่เฮ็ด
10%
โอ้30กว่าล้านเนาะ
30กว่าล้าน
โอ้พี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่ที่นี่เป็นที่นาครับ
เนี่ย <coughs> ที่นาเราได้ถมที่บ่
ครับต้อง ถมครับถมมาประมาณ
ถมหลายแรงบ่คะ
เมตร 50ครับ
โอ้ถมขึ้นมาเมตร 50
แม่นครับ
แสดงว่าเป็นที่ต่ำแรงเดะนี่
ต่ำแห้งครับ
โอ้ แล้วก็อยู่นี่นำเจ้าของก็อยู่นี่นำทุกอย่าง
ครับ ตอนนี้อยู่บริหารให้มัน
จ้ะ
complete เสร็จก็สิย้ายออกครับ
จ้ะ จ้ะ
ทุกอย่างดูอยู่ในหมดชมในหมดบาทต้องไทยก็สิเปิดให้ชมเปิดให้พักได้
ขึ้น เมืองได้หมดทุก
ครับ ครับ
ตอกซอกซอยทุกแจ้
เร็วๆนี่แหละครับเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งครับ
อ๋อแต่ว่า
ผมกำลังสั่งฟาร์มควายงามอยู่อีกที่หนึ่งอยู่ครับ25ไร่ผมก็สิย้ายไปอยู่หั่นครับ
อ๋อ อ๋อบ่คะโอ๊ย
ครับมีควายงามอยู่ครับ
ฟาร์มควายงามอยู่ไสน้อยายมองสิตามไปเบิ่งยายมองก็มักควาย
อ่า ครับตอนนี้เอามาเข้าคอกไว้แล้วครับ
อ๋อบ่คะ
ครับ
โอ้มื้อนี้มาค่ำเนาะ
มีอยู่ 13ตัวครับ
อ๋อ เดี๋ยว
ราคาก็ตัวละล้านอยู่ครับ
จ้ะโตละเป็นล้านอ๋อ
ครับ
พู้นพี่น้องพ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นมักเด็กน้อยเพิ่นอยู่กับเด็กน้อยเพิ่นมักเด็กน้อยค่ะ
ครับ
เพิ่นมานี่มาเทื่อแรกเดี๋ยวสิมาใหม่อีกอยู่จ้ะอยากมาเมืองควายงาม
มี บรรยากาศดีครับบรรยากาศ ครับผม ครับ
บรรยากาศ ดีแรงอีหลีจ้ะเดี๋ยวเทื่อหน้าเนาะสิได้มาใหม่
ครับผมอาจจะค่อยมาใหม่ครับมาใหม่แล้วไปเผยแพร่ให้กับพี่กับน้องเนี่ยมาเห็นนะครับได้มาเบิ่งมาชมแล้วก็เก็บเอาไอเดีย
จ้ะ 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 จ้ะ
แต่ละจุดไปพัฒนา
แม่นจ้ะ
บ้านเจ้าของที่เจ้าของนะ
แม่นแม่นจ้ะ แม่น
ครับต้องหาเอาหลายๆหม่องมันจะสิงามหลายคน
อ๋อ จ้ะ
ถ้าเอาหม่องเดียวมันงามผู้เดียว
นี่ก็เพิ่นใส่ใจเฮ็ดอีหลีจ้ะทั้งใจทั้งทุนแรงกายแรงใจเนาะโอ้ยถ้าแม่นบ่ใจรักอีหลีบ่ได้มาประมาณนี้เดะ
ครับ ใจรักบ่มีเงินก็บ่ได้
แม่นจ้ะแม่นอ๋อ
ใจรักมีเงินบ่มีความรู้ก็บ่ได้อีก
แม่นจ้ะนี่เพิ่นประกอบกันหมดเนาะ
มันต้องประกอบกันทั้งใจรักทั้งมีความรู้แล้วก็ต้องมีทั้งเงินด้วย
แม่น แม่นจ้ะโอ้ย
ประกอบกันสามอย่าง
ถ้าซั้นมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผม
รบกวนพูดเรื่องกาแฟที่นี่หน่อยทำไมอร่อยมากเลย
กาแฟที่นี่นะฮะจะเป็นแบรนด์ของอาจารย์ต้องนะ อาจารย์ต้องนี้เป็นเจ้าของร้านกาแฟสยามนะฮะอยู่ที่อำเภอยางชุมน้อยนะฮะ
ค่ะ
อาจารย์ต้องนี่ประกวดนะชงกาแฟได้อันดับหนึ่งของประเทศไทย
อืม จ้ะ
เดินทางไปแข่งระดับโลกได้อันดับสอง
โอ
นะครับ
้
ก็ได้แบรนด์จากอาจารย์มานะ ทุกอย่างแกผสมเองทำเองหมดนะ
โอ
เก่งนะฮะคน้ศรีสะเกษเราเก่งนะเก่ง
โอ้
ครับ
แล้วก็ที่นี่ทั้งอร่อยทั้งขายถูกเด้อพี่น้อง
ครับผมครับครับ
โอ้โห ใครมาเที่ยวนี่
เพราะว่าที่นี่ที่เรานะฮะไม่ได้เช่าใครนะฮะไม่ได้เช่าใครนะฮะ
จ้ะ จ้ะ
เราอยู่แบ
พอเพียงเนาะ
บครอบครัว
อืมแบบเหมือนญาติพี่น้องมาเที่ยวที่นี่เหมือนมาบ้านเลย
นะฮะ ครับครับ ครับ <laughs>
อืม
ก็
ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้ยายมองพาพ่อใหญ่โรเจอร์ หลงเข้ามาใน กลางทุ่งนาอิหยังนี่ บ้านสวนอิหยังนี่ บ้านสวนไทยนาทองดี โอ้ พี่น้องเอ้ย เนี่ย ใหญ่โตมโหฬารเลยจ้ะพี่น้อง ของเทิงๆนี่เป็นดอกไม้จ้ะพี่น้องพ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นก็ถามยายมองว่า เขามีอิหยังแหน่ยายมองก็เพิ่งมาครั้งแรก ครั้งแรกยังบ่ทันรู้ว่าเขามีหยังจ้ะพี่น้อง โอ้ my god ว้าว เดี๋ยวเขาเขียนว่าอิหยังนี่ โอ้ มีไส้หอยอนโตนเอ็นเตนอยู่จ้ะพี่น้อง ฮอดแล้ว สวนไทยนาทองดี อ๋อ เขาเขียนว่าฮอดแล้วสวนไทยนาทองดีว่าซั่น
And restaurant over there, restaurant over there.
ว้าว ว้า ว
All these dining room, all these tables.
ว้าว พี่น้อง อลังการเลยจ้ะพี่น้อง อุ้ย นี่มายามค่ำ ตอนนี้ที่ถ่ายวิดีโอนี่คือ5 โมงแลงจ้ะพี่น้อง
Oh, oh.
พี่น้องพี่น้องยายมองสิพาเมืองอีหยังนี่ สมัยยายมองเป็นเด็กน้อยยายมองไปหามันแล้วก็ไปขายข้าวนี่ล่ะจ้ะพี่น้องเฒ่าแก่ที่เป็นคนจีนเนาะเขาสิเอาตัวนี้จ้ะพี่น้องเป็นตาสั่งจ้ะพี่น้องเบิ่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 งโอ้ my god เขาเอามาเฮ็ดเป็นโต๊ะในการนั่งได้เสยจ้ะพี่น้อง เนี่ย แถวนี้เป็นอีหยังที่เป็นไม้เก่าๆเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ยยายมอง Amazing หลาย พ่อใหญ่โรเจอร์ไปแล้ว อัน5 โมงแลงแล้วเขาว่าเขาบ่ทันปิดสั่งได้เขาว่า พี่น้องเอ้ย โอ้ยนี่ที่ต้นใหญ่ๆนี่เป็นต้นผักเมกเด้จ้ะพี่น้องนี่ เห็นยอดผักเม็กบ่จ้ะนี่ๆๆๆ เดี๋ยวยายมองจะมาดมเบิ่งหอม โอ้ย เป็นต้นใหญ่แฮงเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายมองสิพาไปเบิ่งต้นผักเม็กใหญ่ๆ ยายมองบ่เคยเห็นต้นใหญ่ขนาดนี้จ้ะพี่น้อง เบิ่ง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  สองต้นคู่กันเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่ง แสดงว่าเขาที่เอามาปลูกหม่องนี้เป็นไม้ล้อมจ้ะพี่น้อง เขาล้อมมาจากนา เนี่ย ใหญ่แฮงอีหลีจ้ะพี่น้อง มีคนที่กำลังนั่งตัดหญ้านำจ้ะพี่น้อง
I didn't know you meant here. I don't know.
Roger.
Yes.
Your
Oh, okay.
Sunset.
Sunset, yes.
Sunset. So beautiful.
Come on, let's go. Out to the flower. Let's go.
Okay.
You want to go out to that flower? There it is.
You go first.
Okay, here it is. Here it is.
Roger, you see this flower so beautiful.
They smell nice too.
พ่อใหญ่โรเจอร์กินกาแฟยามค่ำ พ่อใหญ่โรเจอร์แล้วอีหยังอีกล่ะนะ Beautiful. โอ้ หม่องนี้งามแฮงจ้ะพี่น้อง ซุมนี้บ่ฮู้ว่าดอกอีหยังจ้ะ แต่ว่าฮู้ว่างามแฮงจ้ะพี่น้อง เป็นดอกไม้ที่สวยมาก Oh my god. ลอดใต้ซุ้มเข้ามาหม่องนี้ สวยงามมากจ้ะพี่น้อง โอ้ย อบอุ่นนำ โอ้ โรเจอร์ beautiful place. ยายโรเจอร์เพิ่นได้ drink coffee ยามมื้อแลง เพิ่นชิลๆเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ วิวนี่งามแฮงจ้ะพี่น้อง สวยมาก โอ้ งามแฮงจ้ะพี่น้อง ผู้ใดพลาดยามค่ำนี่ โอ้ สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง มายามค่ำก็สวยไปอีกแบบจ้ะ พ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นว่า
Brother-in-law.
ต้นไม้นี่ so amazing แฮงจ้ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง เพิ่นถามยายมองว่าจักปีที่เขาปลูกได้ส่ำนี่ แล้วก็เขาปลูกสองข้างเฮ็ดเป็นซุ้มเนาะจ้ะพี่น้อง
Let's go up there. Let's go up there to the tower.
So beautiful.
Let's go to the tower before it gets too dark.
พี่น้อง พี่น้อง อันที่โยกน้ำบาดาล สมัยยายมองเป็นเด็กน้อยโยกกันจนว่า พี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พ่อใหญ่โรเจอร์ เอ้ย ดีใจหลายได้มาอยู่ประเทศไทย
ผม